สวัสดีครับพบกับเรา Hroyrang นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็เอาเรื่องเป็นประวัตินะของรองต่อสันธนะประยูรรัตน์
แล้วไอ้ที่เขาเรียกสันขวานนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าด้ามขวาน
ไอ้ด้ามขวานที่ด้านหลังของด้ามขวานเขาเรียกอะไร
<laughs> ยัง
ด้านขวานด้านหลัง ด้านหลังด้านขวาน
ด้านหลังด้ามขวานจะผวนกันไปกันมาเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะมาบอกว่าทำไมจึงมีบทบาทในแวดวงธุรกิจสีเทา
แล้ว สีเทา
เทา
ธุรกิจสีเทา
เทา
โอเค ธุรกิจสีเทา
เทาเทาโอเคนะ Who is she เขาคือใครอยู่หลังกำแพงเชิญครับ เรามาเข้าสู่ชาตะของเขาเลยนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นนั้นมีความเป็นมายังไงเอาลุงเชิญเลยครับผม
เขาคือ
คือ
ลูกของพลตำรวจตรีสมชาย
นี่คือประวัติจุดเริ่มต้นนี้ก็คือรู้เลยนะครับผม
ว่าเส้นทางเขามายังไงมาแบบพวกสายเลือดเลยมาอึกอึกอึกเกิดมากูจะเป็นตำรวจผู้ยิ่งใหญ่เพราะว่าพ่อไปถึงพลตำรวจตรี
แย่ ครับ
ใช่ไหมไปศึกษาเรียนเมืองนอกกลับมาปุ๊บก็ได้ไอ้นี่เลย
ได้อะไรลุง
ได้รับตำแหน่งเรียบร้อยเลยเข้าเป็นสารวัตรในปี2535เลย เป็นสารวัตรครั้งแรกทันทีเลยปุ๊บสารวัตรเลยนะ
อ๋อ โอเค แล้วต่อแล้ว
ก่อนที่จะมาเป็นสารวัตรน่ะบอกนิดนึง
ทำไมลุง
เขาอ่ะตอนที่เรียนไอ้รุ่นที่33เนี่ยนรต33เนี่ย
ทำไมครับผม
เขาได้ถูกเป็นตัวแทนของรุ่นส่งไปเรียนไอ้ภารกิจพิเศษที่วิทยาลัยตำรวจ FBI สหรัฐอเมริกา
โอ้จบนอกเลยเนี่ย
จบนอกแล้วก็มาเป็นสารวัตรที่กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจสันติบาลแล้วก็มาเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เป็นชุดจเรตำรวจเท่ากับว่าผ่านการเป็นตำรวจใน
มันอยากชอบโชนเลย
หลายๆหน่วยงาน ในหลายๆหน่วยงานก็เลยมีคนรู้จักเยอะเขาเรียกว่า connection
Connection
พูดให้สวยๆคือ connection ถ้าแบบชาวบ้านก็เส้นสาย
เส้น ฮะเส้นสายทำไมเขาทำเกี่ยวกับ
เส้นสาย เขามาสายไงเขามาหลัง9 โมงก็เลยเป็นเส้นสาย
โอ้โหนึกว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุดท้ายแล้วครับเป็นไกลเข้ามาไม่ตรงเวลา
โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่
โอเคโอเค
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะ ด้วยความที่แบบเส้นทางเยอะรู้จักเส้นสายเยอะ
มันอยู่ในสมอง
connection เยอะ ก็ถูกนายวางตัวนายคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้นะ
ฝากตัวรับใช้นาย
เขาได้วางตัวให้ไป เป็นคนเดินโพย คนเดินโพยเกี่ยวกับธุรกิจสีเถา
เทาเทา
เถานั่นแหละ ก็เลยทำให้รู้จักพวก บอลแม่เอก รู้จักบอลแม่เอกใช่ไหม
คือรู้จักกับแห่ล่งต่างๆที่มันอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทัวร์
ตางๆโอ้โห แล้วมันจังหวะนั้นเขาเกิดแจ็คพอต
ครับ ทำไมแจ็คพอตทำไม
มันมีบอลไม้เอกที่หนึ่งกำลังจะโดนเข้าไปจัดการ
อีกแล้ว สมาคมถั่วใช่ไหมสมาคมถั่ว
นั่นแหละ
เออ
บอลไม้เอกกำลังจะโดนจัดการเขาไปขัดขวางเอ้ยอย่านะอู้อย่าไม่ได้อันนั้นเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จะเข้ามาทำอย่างนี้เลยกลั่นแกล้งพวกเขาหรือเปล่าขวางไปขวางมาขวางไปขวางมา
แล้วไงต่อ
โอ้ผู้ใหญ่สมัยนั้นบอกว่าไม่ได้เรื่องนี้มันเป็นประเด็นของสังคม
เออ
ถ้าเกิดว่าลับหลังก็ค่อยว่ากันอันนี้มันไม่ได้สังคมจับตาอยู่
มันอยู่ต่อหน้าแล้วมันอยู่
จับตาอยู่ก็เลยเรียบร้อยเลยถูกเชิญให้ไปอยู่ที่อื่น
โอ้โห เชิญไปไหน อ๋อเฮ้ยเขา
ออกจากหน้าที่การงานไป
แต่เขาบอกว่าผมอ่ะลาออกเอง
ไม่
<laughs>
ถูกเชิญให้ออกเลยเฮ้ยเขาเรียกว่าประพฤติผิดวินัยอย่างร้ายแรงถูกเชิญให้ออกเรียบร้อย
โอ้โหสับทางการด้วยนะ
พอหลังจากนั้นมาปุ๊บเขาก็เลยมีเส้นสายยังมีเส้นสายอยู่เพราะว่า
มันมีรากมันฝังลึก
ยังมีเบื้องหลังแบ็คของเขาอยู่
เออมันฝังลึกเลย
ก็ปกติแล้วถ้าคนแบบนี้นะถ้าเกิดไม่มีแบ็คนะอยู่ไม่ได้
ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว แสดงว่าเส้นทางของเขาดี
โอ้โหมันอยู่ข้างในมันเหมือนต้นไม้ไงที่แบบโผล่ออกไปแล้วมันลงรากฝังลึก
ใช่ เส้นทางดีขนาดไหนจนตอนหลังเนี่ยได้มาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชากรไทยด้วยโว้
โอ้โห
เป็นรองลุงหมากเลย
ลองดูหมากกันนะ
แต่
แต่อีกแยะ
เป็นรองได้ไม่นานเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับลุง
พอลงเลือกตั้ง แม่งสอบตก
<laughs>
สงสัยตอนเรียนลอกการบ้านเขาบ่อย
โอเค
เลยสอบตก แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อรู้ไหม
ยังไงต่อครับผม
เขาก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับพวกบอลแม่เอกนั่นแหละ อยู่เรื่อยๆ
สมาคมทัวร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สมาคมทัวร์
เออ
ตอนหลังก็ไปโดนเรื่อง ไอ้ที่เชียงใหม่ อะไรรู้ไหม
อะไรอีกล่ะ โอ้โห
บีบีกันนะสิ
เบบีกันนะ อืม
แล้วก็ ไปร้องเรียนตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ไปที่สนามม้านี่เป็นปัญหาหนักเลยนะ
สนามม้านะครับ
ก็
นางเลิ้งไหมใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าถูกไล่ตุ้ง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  ถูกไล่ตุ้ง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 
<laughs> เฮ้ยทำไมประวัติเขาเนี่ยนะมันโชคโชนจังเลยลุง
แล้วเขาเข้าไปเกี่ยวใครนะคนนั้นเสร็จ
เสร็จหมายถึงว่าไงคือเสร็จเรียบร้อยแบบไม่มีอะไรกล่าวถึงหรือเสร็จเรียบร้อยไปต่อเลย
คือ ใครที่มีปัญหาถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ครับผม
ใช่ไหมเขาจะตามเข้าไปบอกเดี๋ยวจัดการให้
อื
แบบอันนี้น่าจะเป็นสำนักงานกฎหมายได้นะเนี่ย
ม เออถ้าในต่างประเทศมีใช่ไหม
ต่างประเทศเขามีแต่อันนี้มันไม่ใช่ไงเดี๋ยวจัดการให้จะดูแลให้อะไรประมาณแบบเนี้ยดูแลคุ้มครองดูแลคุ้มครองอะไรแบบเนี้ย
ปากเปล่าป่ะ
ถ้าพูดกันตรงๆแล้วเขาเรียกว่ามาเพีย
มาเพรีย
ใช่มาเพียพอเจอปุ๊บเพียหมดเลย
โอ้
เสี่ยโป้ก็เจอกันเรียบร้อยไปไงตอนนี้ไปทำอะไรละ
ไปนั่งเล่นอยู่ข้างใน
ไปนั่งเล่นสบายเลยใช่ป่ะ
<laughs> เออมุงลวดมุงลวดด้วยมุงลวด
นั่นแหละ แล้วก็ที่มาดังๆอีกทีหนึ่งตอนที่เขาก่อนหน้าเสี่ยโป้เนี่ย
สกินแคร์เหรอ
ใช่ไอตลาดที่ดอนเมืองไง
อ๋อ
โอ้โหแล้วก็ไปเถียงแทนคือเวลามีปัญหาตรงไหนเขาจะไปออกหน้าแทนแล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะจะทำ
รู้จักกับคนนั้นคนนี้
รู้ รู้จักแล้วทำไมไปปกป้องวะรู้จักไอ้พวกบอลไม่เอกอะแต่ว่าไปปกป้องพวกบอลไม่เอกทั้งนั้นเลย
อืม
บอกว่าเขาเป็นคนดีไปปกป้องได้ยังไง
รู้ <laughs> รู้จักบอ
มันแปลกไหม
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็
อ่ะ
แล้วไงต่อว่ามา
ลุงไหนๆก็ไหนๆแล้วบางคนเขาสงสัยแล้วเขาทำงานอะไรเนี่ยเขาถึงมาแบบปกป้องคนนั้นทำคนนี้ดูแลคนนั้น take care คนนี้ได้
อาชีพเป็นหลักแหล่ง ดูเหมือนกับจะไม่มีแต่มีนะ
เอ้ยมีจริงดิ
เอ้ยเขาเปิดบริษัทก่อสร้าง construction แบบใหญ่โตชื่อไทยเวิลด์
ไทยเวิลด์เลยเหรอ
ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงมั่งลุง
เขาถือหุ้นส่วนทั้งหมดนะ 51% ทุนจดทะเบียน1 ล้านบาท
โอ้ย
โหดจังเลยผู้ชายคนนี้
ตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปี 2562 นะ
รายได้เท่าไหร่
7 ปีเนี่ยทุกๆปีเนี่ย
โอ้โห
เขามีรายได้ปีละ
เฮ้ย
19,200
<laughs> เป็นหมื่นเองเหรอเฮ้ยเขา
ทั้งปีนะ
ขายอะไรอะ
แล้ว รายได้มันสึกเท่ากันทุกปีอ่ะไอ้นี่มันตกแต่งตัวเลขว่าหรือไม่หรอกเขาคงไม่ทำหรอกเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีไม่ตกแต่งตัวเลขหรอก
ไม่ คนดีคนดีเขามาแบบธรรมชาติออร์แกนิก
เขามีรายได้ปี 19,200 เท่ากับว่าเดือนละ 1,200 กว่าบาท
แล้วเขา
สร้างอะไรวะสร้างโมเดลอันเล็กๆนี่เหรอเดือนละอัน
นี่ ใช่เดือนละอันเดือนนั้นอย่าสร้างเยอะมันเปลือง
อันนี้คือที่มาของรายได้เขานะ
ตบมือเลยครับ
แล้วพอห ลังจากนั้นนะหลังจากปี
ต่อ
62 มาปี 63 ปี 64 ขาดทุน
เอาไหม ไม่มีรายได้ ขาดทุนเลยเหรอ
ปีละ 7,000 โอ้โหบริหารดีมากเลยคนเก่ง
มีแต่ <laughs> เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลย โอ้มีอีกไหม
สรุปแล้วเนี่ย แล้วคือคงไม่มีการตกแต่งบัญชีนะเพราะว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหมเขายังบอกว่าให้ไปตรวจสอบไอ้กองสลากพลัดว่าเสียภาษีเปล่าคุณชูวิทย์เสียภาษีเปล่า
เออ แม่คนนี้เขาก็เก่งนะมีความสามารถ มีไปดูแลคนอื่นได้แล้วก็เห็นว่ามีประเด็นกับคุณเสรีพิสุทธิ์ด้วยไม่ใช่เหรอเขามีตำแหน่งอะไรมาจะมาตรวจสอบผม
นะเขามีตรรกะแล้วก็วิธีคิดที่แบบ
เขาเรียกว่าเป็น mindset ที่สุดยอด
วิธีคิดของเขานี่สุดยอดมากเลยนะเพราะว่าเวลาเขาจะไปตรวจสอบใครเนี่ย
เขาใช้คำพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาใช้อำนาจของปวงชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 2 วรรค 4
วงเล็บ 2วรรค 4
ตรวจสอบเพื่อประเทศชาติ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
ผลประโยชน์
แต่ว่าเวลาใครจะมาตรวจสอบเขาเขาจะถามว่า
คุณมีสิทธิ์อะไร
คุณมีสิทธิ์อะไรเพราะว่าคนอื่นคงไม่ใช่ปวงชนชาวไทยเหมือนเขามึง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ mindset ของเขานี่นะมันเหมือนแบบใครอยากจะไปบ้านใครอยากจะไปยืมหยิบยืมอะไรนี่พากลับบ้านได้เลยนะใช้อำนาจนี้เลยนะมาตรา
อ่ะ
50 วงเล็บ 2 วรรค 4 โอ้โหเสียชื่อเขาหมดเลยเนี่ย
และเห็นว่าเขาเนี่ยนะต้องไปบอกว่าให้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินคนนั้นคนนี้ หลายๆคนก็สงสัยนะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะมันต้องตรวจสอบด้วยหรือเปล่าจากไอ้ 19,200 บาทแค่ขาดทุน 7,000 เนี่ยนะบริษัทเนี่ยเขาทำอะไร
อยู่มาได้ยังไง อาชีพที่เป็นหลักแหล่งตัวเองคืออะไร
นั่นน่ะสิ
ไม่มีใครรู้นะ
ตบหัวรูปหลังเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ให้
แล้วเขามีบอกอย่างนี้ด้วยนะเวลาเขาบอกว่ามีนักข่าวถามบอกว่าเอ้าแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไปตบทรัพย์หรือเปล่า คุณจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงเขาเรียกว่าทำธุรกิจ ตอนไปกองสลากพลัดก็บอกว่า
ไปทำธุรกิจ
คุณนะ ทำธุรกิจไอ้ถ้าเกิดถูกเจ้าหน้าที่มากลั่นแกล้งนะเขาบอกงี้เลยนะ
เดี๋ยวให้เขาไปดูในคลิปกันดีกว่า
ถูกมากลั่นแกล้งนะเดี๋ยวผมดูแลตรวจสอบดูแลให้เอาซะงั้น
อืม
ถ้ากับว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจทุกอย่างทำอะไรก็ได้50วงเล็บ2วรรค4จัดการหมดแต่ถ้าคนอื่นจะมาทำอะไรกับเขา
ไม่ได้เลย
ไม่มีสิทธิ์โอเคเลยบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อย่า ใช่ไหม
ใช่ ชาวบ้านชาวเมืองน่ะรักเขามากเลยดูสังเกตเวลามีคลิปอะไรออกไปที่เกี่ยวกับเขานะโอ้แต่เขาเป็นคนที่กตัญญูมากเลยนะ
ฮะแล้วก็มีช็อตคลิปนะเดี๋ยว
ผมไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรที่จะป้องกันตัวเอง เพื่อจะต่อสู้ขัดขวางกับ อำนาจรัฐ ผมขอ เอาชีวิตของคุณพ่อและคุณแม่ผมเป็นเดิมพัน
เอาชีวิตพ่อแม่ไปเดิมพันโอ้โหรักตัวเองเอ้ยรักพ่อแม่มาก
ผมชั่ว เลว
ไม่ต้องบอกประชาชนรับรู้เองได้
เหมือนอย่างที่หลายๆคนทุกคนร่วมกัน ประณามผมแล้วสร้างเรื่อง ให้เกิดขึ้นกับผม ผมขอชีวิตท่าน เป็นเดิมพัน ขอให้ท่าน ได้มีอันเป็นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านมีอันเป็นไปแล้วตัวเองอะอยู่สุขสบายอะเด้
ไปดูกันเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวดูช็อตคลิปโอ้โหบอกเลยเขารักพ่อแม่เขามากใช่ป่ะ
เออ
เวลาจะยืนยันอะไรเอาพ่อแม่ไปก่อนเลย
<laughs> โอ้
จะยืนยันความบริสุทธิ์อะไรเอาพ่อแม่กูไปเลย
เออ
นะ
นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะโอ้
อันนี้ของ สันธนะใช่ไหม
ใช่
ใครจะบอกว่าสัน อื่นก็
แล้วแต่เขาเหอะ
แล้วแต่เขาเดี๋ยวค่อยไปดูในช็อตเอา เดี๋ยวเราจะ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวอีกท่านเขาเป็นคู่หูกันตอนนี้กำลังคู่หูเลย
เดี๋ยวเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปดูต่อ
ครับผม
episode 2 โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
โอเค